นี่คือบอนสีตัวใหม่ ของสวนลุงแดง ชื่อสวนมงคลบอนสี สวยงดงาม อ่อนหวาน ในนามแมงปอปีกบาง สวนลุงแดงมงคลบอนสี สนใจติดต่อจองแม่พันธุ์ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สาม เก้า แปด สอง หก เก้า ที่ลุงแดง ได้เลยจ้า มงคล บอนสี ในนาม บอนใหม่นะจ๊ะ มีนามว่า แมงปอ ปีกบาง